ดูไลฟ์สดบน TikTok ยังไงให้ได้ตังค์นะครับ หลายคนชอบดูไลฟ์สดบน TikTok แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าการดูไลฟ์สดเนี่ยมันหาเงินได้ด้วยนะทำยังไงไปดูกัน
ให้เรามาที่หน้าฟีด TikTok ของเรานะครับ และดูที่มุมซ้ายบนจะมีคำว่าไลฟ์อยู่นะครับ ให้จิ้มเข้าไปเลยครับ พอเราจิ้มเข้าไปแล้วนะครับ ฟีดที่ขึ้นต่อไปนี้นะครับ คือฟีดไลฟ์ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างกรณีไลฟ์สดนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราเห็นไลฟ์สดที่เขากำลังไลฟ์อยู่นะครับ ให้ดูที่มุมซ้ายบนจะมีรูปกล่องสมบัติอยู่นะครับ ผมให้เราจิ้มไปที่กล่องสมบัติเลยครับ และให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับ กดเปิดเลยนะครับ พอเรากดเปิดแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เราได้รับตั้ง4เหรียญ เห็นไหมครับ พอเราได้รับแล้วก็กดติดตามเขาด้วยนะครับ แล้วก็ปัดไลฟ์สดต่อๆไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หาไลฟ์สดที่เขามีกล่องสมบัติแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดรับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเจอไลฟ์สดไหนที่เราถูกใจเราสามารถให้เหรียญที่เมื่อกี้เราเก็บมาแก่คนอื่นได้นะครับ การให้เหรียญคนอื่นนั้นนะครับ มีแนวโน้มที่คนอื่นเขาจะให้กล่องสมบัติเรามา เราก็จะเก็บกล่องสมบัติแบบเมื่อกี้ดูไลฟ์สดแล้วก็เก็บกล่องสมบัติไปเรื่อยๆนะครับ และมีโอกาสที่เราจะให้เหรียญใครนั้นเนี่ยเราก็ให้ไปด้วยเช่นกันนะครับ
ส่วนวิธีการเปย์เหรียญทำตามนี้นะครับ
เราก็ไปที่คำว่ากล่องของขวัญนะครับ และเราสามารถเปย์เหรียญเนี่ยให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ การเปย์เหรียญให้กับคนอื่นนั้นเนี่ยก็เป็นการที่ทำให้เขานั้นเนี่ยจดจำเราได้นะครับ ว่าเราเคยเปย์เหรียญให้เขานะครับ พอเรากลับมาไลฟ์สดเองครับ เขาก็จะมีโอกาสมาเปย์เหรียญคืนเราหรือให้กล่องสมบัติเรานะครับ หน้าที่ของเรานะครับคือนั่งดูไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บกล่องสมบัติไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามีโอกาสเราก็เปย์เหรียญให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่เราดูไลฟ์สดแล้วเราชอบ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับทำซ้ำไปซ้ำมาครับ และเราจะค่อยๆได้เหรียญเนี่ยสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราสามารถถอนเหรียญออกมาเป็นเงินสดได้ครับ และทีนี้ก็มาดูวิธีการถอนเงินกันบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับไปที่หน้าช่อง TikTok ของเรานะครับ กดขีด3ขีดมุมบนขวานะครับ หลังจากนั้นให้เลือกตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ และให้ดูเมนูตรงนี้เลยครับ ยอดคงเหลือนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ดูตรงนี้นะครับคำว่ารายได้จากของขวัญตรงนี้แหละครับ มันจะโชว์ยอดที่เราเนี่ยได้ของขวัญจากการดูไลฟ์สดมานะครับ และตรงนี้นะครับเราสามารถถอนเงินออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราดูไลฟ์สดไปเรื่อยแล้วเราเก็บของขวัญไปเรื่อยๆนะครับ ยอดถอนเงินเราจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม และถ้าเราอยากให้คนอื่นเปย์เรากลับ เราต้องรู้จักเปย์คนอื่นด้วยนะครับ เมื่อเราไลฟ์สดเองคนอื่นจะเปย์เรากลับในจำนวนที่มากขึ้นแล้วเราสะสมเหรียญอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกมาถอนนะครับ นี่คือวิธีการดูไลฟ์สดยังไงให้ได้ตังค์นะครับ ถ้าชอบวิธีการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับ กดติดตามช่องโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโค้ชบีจะมาแบ่งปันวิธีการหาเงินออนไลน์ให้ดูอีกบ่อยๆครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์